กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะยาสีฟันสมุนไพร G Herb นะฮะแตกต่างจากยาสีฟันทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดต้องแยกให้ออกก่อนนะคะใครมีกลิ่นปากแรงๆนะคะกลิ่นปากแรงๆฟันผุนะฮะมีคราบหินปูนไอ้คราบหินปูนมันเลี่ยงไม่ได้แน่นอนเพราะว่าอยู่ไปประมาณสักอาทิตย์มันก็ขึ้นแล้วนะคะแล้วก็คราบชากาแฟบุหรี่อันนี้ไม่รู้ตัวเพราะว่ากินแล้วสูบแล้วก็ลืมไปเลย
ครับ
แบบเผลออีกทีดูฟันโอ้ทำไมฟันฉันมีคราบอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะแก้ได้ง่ายๆนะฮะด้วยยาสีฟัน G Herb นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะยาสีฟัน G Herb มันแตกต่างยังไงคือหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรแล้วหนึ่งหนึ่งนะฮะสองเนี่ยใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวนะไม่ต้องใช้เยอะนะฮะไม่ต้องไปใส่เต็มแปรงสีฟันนะฮะเหมือนที่เขาขายตามโฆษณาทางทีวีไม่ใช่นะคะอันนี้มันแตกต่างตรงที่ว่าใส่แค่นิดเดียวแล้วก็แปรงอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องคุณทานอาหารเวลาไหนหรือก่อนนงก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แปรงได้ปกติแต่ว่าสิ่งที่จะได้รับหนึ่งก็คือฟันของคุณเนี่ยมันจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นคราบต่างๆมันจะหายไปแล้วก็อาการของกลิ่นปากเนี่ยมันจะลดลงจนกลายเป็นปากหอมสดชื่นนะแล้วก็ทั้งสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ขนาดหนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะฮะใช้ได้ประมาณสามเดือนเต็มเลยทีเดียวนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณหลักสองร้อยกว่าบาท
ครับ อ่าหนึ่งกล่องหรือว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นานนะ
เออ ฮะ
สองสาม เดือนเลยนะฮะราคาเพียงแค่สองร้อยสามสิบ บาทนะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะฮะใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ กับ G Herb นะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะอ่ะมาข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูทนายเกิดผลครับทวงคุณทีน่าทำไมยังไม่เปลี่ยนชื่อสักทีไหนบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์นะฮะล่าสุดทางด้านของทนายเกิดผลแก้วเกิดได้มีการโพสต์ภาพจาก Facebook แม่ค้าออนไลน์รายดังกล่าวนะครับได้มีการลงภาพขณะเดินทางไปเขตก่อนจะแนบข้อความระบุว่าคุณประยุทธ์หรือว่าคุณสรพงษ์เนี่ยอุตส่าห์ไปถึงสำนักสำนักงานเขตแล้วนะฮะแต่ไม่ได้เลิกเปลี่ยนชื่อใหม่ตรวจสอบล่าสุดวันนี้ก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ก่อนยื่นฟ้องต่อศาลอาญานั่นเองนะฮะที่ศาลอาญาเนี่ยผมได้มีการรับมอบหมายจากคุณชมพู่ครับให้ยื่นฟ้องคุณสรพงษ์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลายกรัมและก็เรียกค่าเสียหาย เจ็ดแสน บาทนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าให้กับคุณสรพงษ์ส่วนของขวัญต้อนรับปีใหม่ของคุณสรพงษ์นั้นก็จะเป็นคดีเก่านะเรื่องของกระเป๋าที่เคยเป็นกระแสกันไปตามนัดนะครับคุณประยุทธ์นั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นโพสต์นะฮะล่าสุดที่เมื่อวานเมื่อวานนี้แหละคุณแชร์ใน Twitter เยอะเหมือนกันนะฮะ
จริงๆจริงๆเรื่องพวกเนี้ย ไม่ต้องถึงทนายก็ได้ คุยกัน นอกรอบหลังบ้านก็ได้
อืม
คุยกันนอกรอบหลังบ้านก็ได้นะเขาก็โอนเงินไปให้แล้ว อืม
แล้ว
ก็แยกย้ายเถอะเหนื่อย
เขา
ขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกลูกเอ
เขาบอกเขาไม่เหนื่อยเขาบอกเขาเขาไม่ได้เขาไม่ยอม
ย ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาขึ้นศาลเป็นอีกเรื่องนึง
อืม
มันไม่ใช่ตามที่ทนายทนายคุณพูดหรอกเวลาขึ้นศาลมันเป็นอีกมันเป็นอีกเรื่องนึง ศาลท่านเนี่ยท่านมีเหตุและผล ท่านมีข้อกฎหมาย นะคะ แล้วก็คดีพวกเนี้ย ถ้าได้ชดใช้เออตามสมควร ก็คือต้องจบ
อืม
อืม กระเป๋ามือสอง ใครมันจะจ่ายสองล้านนะเธอ ต่อให้พูดเล่นกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่ว่าเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยพี่ว่าเดี๋ยวจบด้วยการไกล่เกลี่ย
อ่างั้นก็ต้องรอดูตอนจบกันต่อไปดีกว่านะฮะ
จบด้วยการไกล่เกลี่ย
อืม รอดูว่าจะจบอย่างไร
นะคะแต่ไกล่เกลี่ยเนี่ยต้องไม่มีทนายนะคะ ไกล่เกลี่ยเนี่ยต้องไปนั่งคุยกันสองคนแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าผู้พิพากษาสมทบผู้พิพากษาอ่าผู้พิพากษาเขาเรียกว่าผู้พิพากษา อีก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 ระดับหนึ่งอะมามามาทำการไกล่เกลี่ยให้เวลาไกล่เกลี่ยนะคะแต่ถ้าพี่เต๋าเคยเคยใช่แต่พี่เต๋าเคยเข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ยนะฮะ
อืม มาเป็นคนกลางใช่ไหม
ท่านก็จะเขาเรียกว่าพูดประนีประนอมกัน
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆค้าความไม่สนุกหรอกค่ะ
อืม
ไม่สนุกกับการค้าความหรอกโลกพี่บอกเลย
ครับ
อืมเนี่ยโอมเนี่ยค้ามาตลอดเลยทั้งชีวิต
อ่ะ ค้าค้าความ
ไม่ใช่
ค้าอะไร
ค้าอย่างอื่น
ค้าอะไรล่ะค้าขาย
ค้าค้าปะ อะไรวะจำไม่ได้เอ๊ะจำไม่ได้อะ
อ่าค้าอะไร ค้าประมง
ไม่ใช่ ค้าปะอะไรสักอย่างจำไม่ได้
ค้าประยุทธ์
ไม่ใช่
ค้าประวิตร
ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้ามไปเถอะ
<laughs> พูดดิเก่งจริงพูดดิ
เออ
พูดดิ
ฉันจำไม่ได้ฉันพูดอยู่แล้วแต่ฉันจำไม่ได้เออค้าประอะไรเนี่ยเออ
ว่า <laughs> เอาคุณผู้ชมค้าอะไรปะอะไรคอมเมนต์มาตินะฮะเอานี่ดีกว่าไปดูนี่ดีกว่าครับชาวเน็ตถล่ม
เออ ค่ะ
ไอ จี คุณปูไปรยาครับเป็นทูตนะของ ยู เอ็น แต่นิ่งเฉยข่าวกับแฮชแท็กแม่สอดนั่นเองนะฮะจากสถานการณ์นะฮะสู้รบระหว่างทหารรัฐบาลเมียนมากับทหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงครับ เค เอ็น ยู ฝั่งตรงข้ามกับพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องมีประชาชนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันนะครับหลายคนก็หนีตายอพยพข้ามมายังฝั่งไทยหลายพันคนเลยทีเดียวนะฮะขณะที่โลกออนไลน์ครับช่วยกันนะครับส่งเสียงเรียกร้องกระจายข่าวให้ได้มากถึงมากที่สุดพร้อมติดใจนะฮะติดแฮชแท็กแฮชแท็กแม่สอดนะฮะแล้วก็แฮชแท็กชายแดนไทยพร้อมกันนี้ยังส่งเสียงเรียกร้องไปถึงดาราสาวอีกหนึ่งคนนั่นคือคุณปูไปรยาตัวแทนทูตสันทวไมตรีจากสำนักงานนะฮะข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า ยู เอ็น หวังให้เธอเนี่ยออกมาเป็นปากเสียงบ้างแต่กลับพบว่าทุกวันนี้สาวปูนั้นเงียบกริบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปส่องคอมเมนต์กันนิดหนึ่งนะครับว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ถล่ม ไอ จี คุณปูไปรยาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปส่องคอมเมนต์กันบางคนบอกว่านี่เลยครับเป็นทูต ยู เอ็น แท้ๆแต่กลับนิ่งเฉยกับเรื่องที่แม่สอดคุณพี่จะเป็นทำไมคะหรือจะเป็นแค่ portfolio ไว้การรับงานในวงการบันเทิงบางคนบอกว่ายืมพื้นที่หน่อยค่ะฝากทุกคนไปติดตามสถานการณ์ที่แม่สอดด้วยนะคะผู้ลี้ภัยจากเหตุการณ์ไม่สงบในเมียนมาเนี่ยรวมถึงคนไทยที่แม่สอดกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ด้วย
ค่ะ
บางคนบอกว่าไม่เห็นข่าวแม่สอดหรอคะทำไมนิ่งกันจังเลยนะครับบางคนก็ติดแฮชแท็กไปที่คอมเมนต์นั่นแหละบอกฝากด้วยค่ะฝาก ยู เอ็น เนี่ย Ambassador ของ ยู เอ็น เนี่ยจัดการดูแลเรื่องนี้เป็นกระบอกเสียงให้ที
ค่ะ
บางคนบอกว่าแม่สอดเนี่ยใกล้กว่าอาซีเรียเยอะนะ
ค่ะ
ไปไม่ได้เลยเหรอแกล้งๆไปยิ้มแย้มถ่ายรูปหน่อยก็ได้มั้งคุณปูอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ขอไปคอมเมนต์กันนะครับ
เออ เออ ค่ะ
เออแต่เมื่อวานนี้เห็น พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่มาหลบในไทยอ่ะ
อืม
โหคนไทยดูแลดีมากแล้วก็พอกลับพอ เขาเรียกว่าอะไรจบเขาเรียกว่าอะไรไหมจบสงครามปะ
ยังไม่ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบหมายถึงว่ามันทุเลาลงอ่ะแล้วเขากลับไปได้อย่างเงี้ย
ยังไม่ทุเลาด้วย
ไม่แต่มันมีบางกลุ่มที่เขาพอกลับไปได้ไง
เขาเขากลับไปได้
เออพอกลับไปได้เขาก็เขียนแบบ
ฉันก็เห็นกะเหรี่ยงอุ้มหมามาเต็มเลย
เออมันเขาอุ้มมาหมดอะอุ้มลูกอุ้มหมาอุ้มทุกอย่างอะสิ่งที่มันหนีมาได้อะ
เออ คือคือคือมันเป็นการการเขาเรียกว่าที่ที่ที่ฟังฟังข่าวมานะคะ
ครับ
ก็คือมันเป็นการ เขาเรียกว่า พม่าเนี่ยเขาไม่เขายังไม่เหมือนเมืองไทยพม่าเขาจะมีชนชนกลุ่มน้อยตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเยอะ
อืม อืม
เขาจะเป็นชนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้น
ครับ
มันก็จะเป็นการคานอำนาจกัน
อืม
นะคะแล้วก็บางกลุ่มก็เป็นกลุ่มที่ทำมาหากินปกติ
อืม
บางกลุ่มก็ค้าขายกับคนไทย
อืม
บางกลุ่มก็มีการค้ายาเสพติด
ครับ
ทีนี้เนี่ย ในเรื่องราวของสถานการณ์การเมืองในพม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะคะ มันก็คือมินอองไลน์ก็ไปยึดอำนาจมาจากองซานซูจีมา
ครับ
แล้วก็ จับกลุ่มตอนนี้เขาบอกว่าเผาด้วยนะครับเผาเผาคนที่เห็นต่าง
อืมอืมเผาสดสดเลยอ่ะ
ล่าสุดพระเอกพระเอกอย่างไผ่ตากลใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็โดนจำคุกสามปี
สามปีแล้วก็ให้ทำงานแบบว่าหนักเลยในคุกนะฮะ
อย่างหนักเลยนะคะเป็นห่วงน้องไผ่นะคะ
อืม
อย่าไปดูแล
อืม
อยากให้โอมไปดูแลน้องไผ่
แม่ก็ไปสิ
ไม่เป็นห่วงแต่ว่า
ไม่แม่เป็นห่วงแม่ก็ไปเลยแม่ไม่ต้องส่งอมไปอมไม่ไป
มึงกูอยากจะส่งมึงไป
ไปทำไม
ไปดูแลน้องไผ่
หรอที่คุกที่พม่านะ
เออ ใช่นะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยมันก็เกิดการเขาเรียกว่าประชาชนไม่ยอมรับนะคะแต่ว่าพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ปกครองโดยระบบทหารเนี่ยมาอย่างยาวนาน
โอ้โห อืม อืม
นะคะตั้งแต่สมัย สังหารพ่อขององซานซูจีมานะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นระบบกษัตริย์เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าโดนอ่าเขาเรียกว่าเป็นตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ
ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็โดนย้ายไปอยู่ที่อินเดีย
ครับ
นะคะแล้วก็ได้เสียชีวิตไปทั้งหมดเลยที่พระอ่าพระอะไรพระเจ้าสุพรรณรัตน์อะไรสักอย่างนั่นนะคะพระเจ้าอะไรนะนะฮะแล้วก็
อืม อืมอืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยประเทศก็ ก็เหมือน <coughs> ก็เหมือนแช่แข็งประเทศอะนะคะแต่ทั้งที่พม่าเนี่ยมีทรัพยากรเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้น้ำมัน
ครับ อืม
ทุกอย่างเนี่ยเขาเป็นทรัพยากรที่เขาบอกว่ามีประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีใครเข้าไปใช้อะไรมากมาย
อืม ที่เป็นระบบของภูมิศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ที่เขาว่าดี
อ่าเป็นระบบป่าไม้ที่เยอะมากแล้วก็เป็นระบบที่
เออเออ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
เยอะจริงๆยังเหลืออีกเยอะเลยที่จะใช้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจกันเกิดขึ้นเนี่ยก็กลับไปสู่ระบบเก่า
อืม อืม อืม
พอกลับไปสู่ระบบเก่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยซึ่งเขาไม่เอาแล้วไงเขาก็เกิดการการนองเลือดเกิดขึ้น
ครับ ขานกันขึ้นมา
มีการขับรถทหารชนคณะประท้วง
อืม
มีการฆ่ากันมีการจับมาเผาอันนี้อ่านตามข่าวต่างประเทศเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการสู้รบกันตามแนวชายแดนแล้วก็มีการฆ่าสังหารหมู่กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขาก็เลยต้องหนีมาทางฝั่งไทย
อืม อืม มาพักพิงกันหน่อยหนีปัญหามา
มาพักพิงทางฝั่งไทยแล้วก็
หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะ
แต่จริงๆบ้านเรานี้กับทหารของพม่านี่บ้านเราสนิทกันนะ
อืม
สนิทกันนะคะกับมินออนไลน์รัฐบาลไทยกับรัฐบาลพม่านี่ก็สนิทกันนะคะ
ครับ สนิทกันเลย
กับมินออนไลน์แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆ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 ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเราก็พยายามที่จะใช้คำว่าค่อยๆเจรจาไง
อืม มันเจโอ้โห ค่อยๆไม่ได้แล้วไม่ดูจากทรงอะเพราะ
อืม
เพราะฝั่งของทหารเองก็เจตนารมณ์ชัดเจนมาก
เออแต่มันก็เจรจามันก็ไม่ได้เป็นผลนะเออค่าค่าก็คือค่าของเขาอะแต่บ้านเราก็พยายามแค่เจรจาแต่ว่าจนล่าสุดนี้ก็มีการประชุมอาเซียนใช่ไหมเขาก็ไม่เอาพม่าหรือไม่เชิญมิงออนไลน์เข้าประชุม
ค้านเท่ากับฆ่า เออเขาไม่มีการมาจับอะ อืม ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
ก็ไม่เอา
ผิดกฎต่อของสหประชาชาติอาเซียนนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
คือไม่ได้เป็นแค่อาเซียนอย่างเดียว มันส่งผลกระทบภาพลักษณ์ของทวีป และส่งผลกระทบของสหภาพทั่วโลก เขาก็เลยคิดว่าเหมือนเป็น เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เสื่อมเสียนั่นแหละ
อืมนะฮะ
เออ เขาก็เลยคิดว่า
จริงๆคนพม่าชอบคนไทยนะคะ
เบรกดาวไว้ก่อน
คนพม่าชอบคนไทยมากถึงแม้ว่าในอดีตเราก็จะเคยสู้รบกันมานะคะในอดีตหลายร้อยปีที่ผ่านมาแต่ว่าโดยส่วนตัวที่หลายคนเขาไปสัมผัสมาคนพม่าจะชอบคนไทยแล้วเขาบอกว่าคนไทยเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเขา
อืม ครับ
ที่ยังเหลืออยู่
อืม
<laughs> นอกนั้นไม่มีใครเอาเขาเลยมีแต่คนไทยเอาเขาอย่างเดียวนะคะ
จริง
อ่ะเวลาหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะใช้แค่นิดเดียวนะฮะฟันผุมีกลิ่นปากนะคะคราบหินปูนสูบบุหรี่กาแฟชาต่างๆมันทำให้ฟันเนี่ยมันมันบ่งบอกถึงสีฟันหมดเลยนะฮะกินวงกินเบียร์ก็ออกหมดละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปรงด้วย
ครับ
G Herb แปรงนิดเดียวคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
หลอดหนึ่งราคาไม่แพงค่ะ
วันนี้
อืม
หลอดเนี่ยโปรโมชั่นเลยนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบ บาท ส่งฟรีด้วยนะครับถ้าใครสนใจครับ
ค่ะ
โทรได้เลยกับยาสีฟัน G Herb ขายดีมากคนสั่งเยอะมากนะคุณผู้ชมนะฮะ
ฮะ สั่งเยอะจริงค่ะอันนี้ของจริง
สั่งเยอะจริงนะฮะ สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่มุมขวาหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ไลน์สุขภาพดีได้เลยนะครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ